สวัสดีคุณผู้ชม ชาวเกมเมอร์ Minecraft Gaming นะครับวันนี้มาอยู่กับผมมักเมก วันนี้เราก็จะมาโปรโมท channel กันอีกแล้วนะครับ ว่าวันนี้เยอะเนาะ โปรโมท channel Carosz Gamer นะครับว่า เป็น แนวมา เป็นเกม Minecraft แบบ โปรโมทพวกเล่นเกม Minecraft อะไรครับเพราะว่า ไม่รู้นะ ก็เอ็นก็ขอมาว่าโปรโมท channel ให้ได้ไหม ก็จัดให้ตามที่ขอครับก็ เขาก็จะโปรโมท channel คนนั้นคนนี้นะครับ ก็ ใครที่อยากให้เขาโปรโมท channel ให้ก็ได้ครับมา เมื่อเขาโปรโมทให้ได้เลย นะครับ ก็สอนด้วย สอนทำนั่นทำนี่นะผม ชื่อว่าคาร์ลอสนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยครับ แล้วก็กดตัวกระดิ่งนี่แล้ว นะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ บ๊ายบาย